วันนี้นะคะมาทานอาหารที่กินซ่านะคะ นี่ บรรยากาศ นี่เป็นคอร์สที่จะทานวันนี้นะ จานแรกมาแล้วค่ะเป็นโฮตาเตะนะคะ
下ネタね。
อันนี้เป็นซุปเห็ดนะคะ
あ、美味しい。
น่าทานมากเลย ฮิโร่บอกว่าอร่อย โออิชิเนาะ
美味しい美味しい。
แล้วก็มาคู่กับขนมปังแล้วก็น่าจะเป็น olive oil
うん。
จานที่สามนะคะ เป็นกุ้งนะคะ น่าทานมากเลยคือแบบมีความแบบ art ระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นจานที่สี่นะคะ ก็คือเป็นเนื้อกับมีโฟกราอยู่ข้างบนนะคะ น่าทานมาก อร่อยมาก ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นมันหวานนะ น่ากินมากเลย น่ารักด้วย อยู่กินซ่าค่ะ วันนี้มาซื้อเสื้อนะคะ ได้มาแล้ว เป็นแจ็คเก็ตดาวนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเพชรจะพาทุกคนมาดูไฟกันนะคะ ที่ Marunouchi นะ ปีนี้นะเขาจัดเป็นธีม Harry Potter นะคะ ว้าวคิเดะ ถึงแล้วค่ะ นี่ ว้าว めっちゃ綺麗。กำลังจะเดินไปตึกมารูบีดูนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเดินได้มาจากสถานี Tokyo หรือว่ายูราคุโจก็ได้นะ แต่เมื่อกี้คือเพชรเดินมาจากกินซานะคะ แต่ข้างหน้าเพชรนะสวยมากทุกคน คนแบบเยอะมาก ว้าว どこや？お、これ。あ、そうだ、そうだ、そうだ。ข้างบนนี้เป็นร้านติ่มซำนะคะ ที่เพชรกับฟิโลเคยมากินนะ อร่อยมากทุกคน ชื่อเยาเยาเมยเยาเมย
Yaumay
เยาเมยอร่อยมาก เดี๋ยวไว้แนบรูปให้ดูนะ ถ้ายังมีรูปเก็บไว้อยู่ พอดีตอนนั้นที่มากินไม่ได้ถ่ายนะคะ บรรยากาศดีมากอะทุกคน คือตอนนี้อากาศแบบเย็นสบาย แบบสิบองศาอะไรเงี้ย ไม่หนาวเกินไปที่จะนั่งข้างนอก ถนนมันก็จะแบบยาวไปทะลุไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะทุกคน
見てみる？
อืมใบไม้เปลี่ยนสีสีเหลืองยังแบบเหลืออยู่เลยอ่ะทุกคน นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ กลางวันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาแล้วนะคะ แน่โอชาเลดาเนี่ยกินตอนนี้นะเพกจะไปร้านชาลีสโคฮีนะคะ จะไปดูว่าเขายังขายอ่าแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ป่ะนะคะ คือเขาจัดเป็นแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยเนาะ เหมือนเครื่องดื่มก็จะเหมือนมีแบบแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ <laughs> ประดับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งได้มั้ง ก็คือมืดแล้วนะคะ
あとさんぷん。
อ๋อここじゃないชาลีズนี่ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ที่เพชรเคยรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงนะ ว้าวめっちゃ綺麗え、東京駅は
東京駅まだ向こうだよ。
あ、そっか。นี่มาวันนี้นี่ได้ทั้งสองแนวเลยนะ สองอารมณ์เลยนะ อารมณ์ใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็อารมณ์แบบ illumination นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะเป็นไอเนี้ยอะไรนะ พระราชวัง Imperial นะคะ นี่ไงทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เลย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 ที่เพชรบอกนี่ได้มาแล้วทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเนาะแค่แบบคุกกี้เขียนว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แค่นั้นเองแต่น่ารักมากเลย ก็เป็นลาเต้ธรรมดานะคะคนเยอะมากอ่ะ แค่เนี้ยไม่มีอะไรเลยหกร้อยกว่าเยน ตอนนี้ก็คือถึงหนึ่งในจุด photo spot ของ Harry Potter นะคะ แต่ว่าไม่ใช่อันที่เป็น main หลักนะ โอเค จบที่แรกนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะที่เป็นแบบไฮไลท์นะคะ ว้าว สวยจังเลยที่ไหนเนี่ย ต่อไปนะคะเป็นอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าอยู่ในตัวห้างที่เออต้นไม้สวยดี Christmas tree ไม่แน่ใจว่าแบบเกี่ยวกับ Harry Potter หรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่
Santa, I've been good this year. Make your list and
อยากขึ้นไปมั่งจังอะฮะ
ハリーポッター
แฮร์รี่พอตเตอร์
I'll leave you a note right
知らないの？違うの？なんか多分木並み的にハリーポッター。
あ、本当だ。
ああ。
なんだろう。へえ、これ何？
Carols and bells, none of them help. I still feel
何これ何色？
I just wanna fall in
は
ちょっと手入れてみ。
love this Christmas.
熱いから。燃えてるやん、手。
ทุกคนเพกเจอแล้วนะคะ ต้นใหญ่มาก อยู่ข้างหน้าเพกนี่เอง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลย ตึกนี้เลย เหมือนโชว์มันจะแบบว่าทุกสิบนาทีนะคะ แบบเป็นเพลงเป็นแบบธีมอะไรเงี้ย Harry Potter ตึกนี้เลย ตึกนี้เลย ปีก่อนๆนะ เป็น Star Wars นะคะ
多分あれかな、何時になったらこうやる。
そうそうそう、じゅっぷん
えー、めっちゃ見てるよ。すごい。
ごと。すごい、ทุกคนนี่ดูจากข้างบนกันน่ะ ว้า คนคือแบบ โอ้ my god มาก
すごい。
広がってくれる。ว้าว ตอนนี้เราเดินกันมาถึงสถานี Tokyo แล้วนะคะ ก็คือกินซ่ายูราคุโจ Tokyo มันเดินเชื่อมกันได้หมดเลยนะ
I'll leave you a note right
บรรยากาศดีมาก
underneath the Christmas light. Carols and bells, none of them help. I still feel
แล้วเดี๋ยวเพชรจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วถ้ามีโอกาสจะพาทุกคนไปถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบไลค์ก็อย่าลืม ถ้าใครชอบไลค์ไม่ใช่ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
No, you can't make it in the shop. And you can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas.